สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็มีต้มไก่ครับพี่น้อง แจ่วบอง ฝีมือคุณแม่เพิ่นตำเด้อพี่น้องนี่ครับ แจ่วบองบ้านเฮาตำใส่ปลาแดกครับ ปลาแดกขึ้นมาแต่เขื่อนเด้อครับพี่น้อง นี่ก็ซังปลาที่เจ้าของเลี้ยงไว้แล้วครับ ก็มีแตงโมนี่ครับ แตงโม แตงโมหวานๆครับ แตงโมเด้อครับพี่น้อง เป็นของหวาน กินของคาวแล้วก็ต้องมีของหวานนะครับ มีแจ่ว นี่ครับ มีต้มไก่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ต้มไก่ ต้มไก่บ้านตอนใหญ่ๆโตๆ ต้มใส่ใบมะกรูด ใส่ผักใส่หอมเด้อ ฝีมือคุณแม่เพิ่นเฮ็ดครับ นี่ครับ ต้มไก่บ้าน ซดกินฮ้อนๆแซ่บๆเด้อพี่น้อง นี่ครับ มันเป็นบรรยากาศเนาะครับเนาะ นี่ครับ กับข้าวอีสานบ้านเฮาครับ โอ้ย อ่อนซ้อนหลายครับ มื้อนี้ก็มีกล่องข้าวนี่ครับ ข้าวก็ในนาเจ้าของเด้อพี่น้อง นี่ครับ ข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆยามมื้อเช้าครับ ขาวจันทร์พานข้าวนี่ มาตรฐานเด้อพี่น้อง ข้าวนี่บ่แม่นข้าวไปซื้อนำโรงสอกโรงสีมาสร้างภาพเด้อพี่น้อง นี่ข้าวคือเจ้าของเฮ็ดเองเด้อนี่ แม่นครับ ที่นา 4 ไร่ 3 งานนะครับ ได้ข้าว 4-5 ตันนี่ถือว่าบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องนี่ครับ เฮ็ดข้าวได้ออกมามาตรฐานครับ ข้าวบ่มีหินบ่มีทราย สีออกขาวจันทร์พานเด้อพี่น้องนี่ครับ ข้าวของแท้เด้อครับ ฝีมืออยู่นี่ครับ ขึ้นมาอยู่บ้านอยู่เมืองครับ อันนี้ก็คือการบำรุง การให้ปลูกให้ปุ๋ยเพิ่นถืกมาตรฐานตามหลักการที่ไปร่ำไปเรียนมาแล้วพี่น้องครับ การศึกษาครับ คนเฮาถ้าบ่มีองค์การความรู้ มันเฮ็ดอิหยังมันก็บ่ถูกบ่ต้องบ่หยังนะครับ ต้องมีความรู้แหน่จักหน่อยครับ นี่ครับ แจ่วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ต้มไก่ แจ่วบอง แตงโม นี่ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆขาวๆนะครับ ผู้ใดอยากกินข้าวเหนียวฝีมืออ้ายออยเด้อ การเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่บ่ต้องห่วงครับ อ้าว สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ